ขอเจดเดี่ยว
ครับ
นี้เลยเขาบอก โอเค โดนลุมแน่เจด
<laughs> ไม่อ่ะ
พูดเล่น เจดน่ารักค่ะ
เริ่ม
ใครให้คิวครับ
พร้อมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับ
อ่าโอเค
โอเคอ่ะพี่เจ
ครับผม
ทริคเคล็ดลับความหล่อครับผม
เคล็ดลับความหล่อ
อ่า
<laughs> สำหรับผมมันเป็นเรื่องง่ายๆมากครับ ก็แค่เอ่อ อย่างแรกเลยคือต้องออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็เรื่องอาหารการกิน อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง basic มากๆที่ทุกคนต้องทำแต่ว่าอย่าง เราเป็นศิลปินดารา หรือว่าจริงๆไม่ต้องเป็นศิลปินดาราหรอกครับ เป็นคนธรรมดาทุกคนนะจริงๆเราได้เจอกับฝุ่นได้เจอกับแดดเมืองไทยที่มันแบบมันหนักหนามากๆอ่ะก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเราก็ ISDIN นี่แหละครับที่มี ISDIN มีผลิตภัณฑ์นอกจากกันแดดที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็มีอีก หลายอย่างมากๆที่ ที่สามารถดูแลผิวหน้าคุณได้แบบครบวงจรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบำรุงฟื้นฟูผิวหน้า การล้างเครื่องสำอาง การล้างหน้าให้สะอาด สบู่แชมพูมีแทบทุกอย่างเลยครับ ก็อยากให้มาลองดูที่ ISDIN กันครับ
ปัจจุบันก็ใช้ดูแลผิวดูแลผิวหน้าก็คือช่วงนี้เสร็จ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วปกติเวลาที่พี่เจษจะเลือกแบบผลิตภัณฑ์หนึ่งผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยความสำคัญอันดับหนึ่งเราเลือกจากอะไร
เลือกจากต้องลองใช้ก่อนครับ เพราะอย่างตอน ISDIN ตอนแรกก็ลองเอากันแดดมาใช้ก่อน จริงๆต้องต้องนับถือพี่บอลผู้บริหารของ ISDIN ประเทศไทยเลย เพราะว่า พี่บอลน่ะ ไม่ยอมให้เรารับเป็นพรีเซนเตอร์ก่อน
อ่า
อยากให้เราชอบ product ของเขาก่อน ผมได้ลองใช้ ISDIN อยู่ประมาณ น่าจะสองสามอาทิตย์ได้ครับ จนเราชอบจริงๆอ่ะเขาเลยแบบโอเคทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เออ เป็นเป็นเป็นแบรนด์ที่เขาคำนึงถึงความชอบของ คนจริง ๆ อะไรเงี้ยครับ แล้วปัจจุบันผมก็ยังใช้อยู่ทุกๆวันอย่างปัจจุบันทุกวันผมออกกล้องผมตีกอล์ฟผมจะไปเล่นกีฬาอะไร ผมก็ใช้กันแดดของ ISDIN อย่างเดียวใช่ครับ
ให้พี่เจษฝากครับฝาก
ก็อยากจะฝาก ISDIN นะครับผมใครที่อยากจะเอ่อกำลังหาผลิตภัณฑ์ที่ ครบวงจร
ได้
ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูการบำรุงต่างๆ หรือแม้แต่กันแดดล้างหน้า เอ่อแชมพูสบู่อะไร ISDIN เรามีครบวงจรจริงๆสำหรับการดูแลผิวพรรณทั้งผิวหน้าแล้วก็เอ่อผิวตัวของเราด้วยนะครับผมก็อยากจะให้ลองแวะมาดูกันมาลองใช้กัน แล้วผมมั่นใจว่าทุกคนจะชอบครับ
อ่ะ
ช่วงนี้ความหล่อของเราท้าทายระบบมา
เออท้าทายระบบโซเชี
ก
ท้าทายระบบเหรอ
ยลอ่ะเจเออ
ท้าทายระบบ
ท้าทายระบบเอฟ
เอฟ ซี
ซี อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่มีหรอกแหมเหมือนเดิม
คือเราขยันอ่านคอมเมนต์แบบคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าไง
พยายามครับ คือจริงๆเราก็จะอ่านอันที่เรารู้สึกว่า เราเราคิดคำตอบออกใช่ซึ่งซึ่งแฟนคลับรู้อยู่แล้วแหละว่า ผมคงไม่ได้ตอบได้ทุกคนคือแล้วถ้าเกิดผมตอบทุกคนอะรูปต่อไปเขาก็จะหายไปแล้วไงเพราะว่าเราตอบเขาไปแล้วเราก็จะแบบ เป็นแบบเน้นสุ่มตอบเอาอ่านผ่านๆเจออันไหนที่แบบเฮ้ยอันนี้เรา คิดคำตอบสนุกสนุกได้เราก็จะตอบครับ
เหนื่อยไหมคะพี่เจกับการที่เราต้องแบบคิดมุกไปสู้กับเขาทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยในการ
มัน เออ ไปโต้ตอบกับเขา
ไม่เหนื่อยนะครับ อืมผมก็รู้สึกว่าเราเรา อย่างเวลาเราไม่มีผลงานออกมาอยู่ช่วงที่เราแบบถ่ายไปแล้วเรา on air อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เจอเราเขาไม่ได้เห็นเราหน้าจอ มันก็ไม่ค่อยจะมีทางที่เขาจะได้ สื่อสารติดต่อสื่อสารกับเราเท่าไหร่ผมก็เลยรู้สึกว่าเออเออลองวิธีนี้ดูแล้วกันแล้วพอวิธีนี้เออเขาก็ชอบกันแล้วก็กลายเป็นว่า เขาก็มาเล่นกันเรื่อยๆเราก็เออเล่นกับเขาไปเลย
แล้วแล้วเราได้เห็นไหมว่า แบบว่าคำคอมเมนต์คำตอบของเรามันกลายเป็นมีม
เป็นมีมา
อยู่เรื่อยๆเลย
เห็นเห็นครับเห็นเห็นอยู่ชอบ
เออ
<laughs> ชอบอะไรที่เป็นมีมเป็นมีมอะไรต่างๆคือไม่ดีสักอัน
เออ
มีดีๆบ้างเห็นอยู่
เออคอมคอมเมนต์แบบว่าที่เข้ามาแล้วเจต้องสกรีนหรืออะไรมันจะมีแบบ มีมีอะไร
สกรีนหมายถึงว่าคอมเมนต์ไม่ดีอะไรเงี้ยเหรอครับ
เออใช่ครับ
ถ้าคอมเมนต์ไม่ดีผมก็แค่ไม่ไม่ตอบ แค่นั้นเองครับคือจริงๆผมว่าทุกคนมีอยู่แล้วแหละไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอ่ะก็จะมี ไม่ว่าจะเป็น scam หรือว่าจะเป็นแบบคนที่ไม่ชอบเราผมว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆที่เราจะเจอแต่ว่าโอเคก็ผมก็ไม่ได้ลบไม่ได้บล็อกอะไรครับผมก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติผมก็แค่ตอบคนที่เขาอยากเล่นกับเราดีกว่า
เหมือนเรื่องราวชีวประวัติของเรากลายเป็นแบบ story เรื่องหนึ่งที่คือพอเหมือนมันดังในโซเชียลมีคนมีคนมาตามเยอะขึ้นไหมคะหมายถึงว่ามีแฟนๆมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มากขึ้นครับผมว่าจากผลงานแหละหลักๆแล้วก็พอเขาเห็นผลงานเราแล้วเขาก็อาจจะมาชอบตัวตนเราที่เราเป็นแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็จริงๆผมดีใจนะผมดีใจที่ทุกวันนี้เรา เราได้เป็นตัวเอง เราไม่ต้องแบบพยต้องแบบพยายามทำอะไรให้เขาชอบอะเราทำอะไรเขาก็เขาก็ชอบเราแบบ ไม่ได้ต้องเป็นคน เออครับครับครับอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยเป็นคนแบบ พูดจาเพราะๆขนาดนั้นก็เขาก็ชอบเราในแบบที่เราเป็นเราเพราะว่า เออผมว่าปัจจุบันทุกวันนี้ความแตกต่างเป็นเรื่องสำคัญครับแล้วก็คือผมว่าทุกคนมีความแตกต่าง แต่ละคนที่มีเสน่ห์ที่มันไม่เหมือนกันแต่ว่าก็อยากจะให้เอาออกมากันผมว่ามันน่าสนใจดี
อย่างพวกกระแสสังคมอะไรปัจจุบันนี้เจเราได้ตามข้อมูลข่าวสารอะไรเยอะเยอะขึ้นไหมครับ
ก็ตามบ้างนะครับอะไรที่ อะไรที่สังคมตามกันก็ตามเหมือนสังคมแหละครับ
เอออ่ะอย่างเจนเองเป็นคนรักแบบรักน้องแมวด้วยอย่างล่าสุดเหมือนมีประเด็นดราม่าขึ้นเนาะอ่ะ
ครับ อ๋อไม่อยู่ใช่ไหมครับ
เออใช่ครับเราได้เห็นได้ทราบอะไรยังไงไม่มีความคิดเห็นยังไงไหมเจน
ความคิดเห็นของผมคือส่วนตัวผมอะผมเป็นคนรักแมวแล้วก็เลี้ยงแมวอยู่แล้วแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแมวหรือว่าสัตว์อื่นๆอะ ผมก็ รู้สึก การทารุณกรรมสัตว์ถ้าถ้ามันถ้ามันเข้าข่ายการทารุณกรรมสัตว์นะครับ ผมรู้สึกว่าผมก็ไม่เห็นด้วย ใช่แต่ว่าเรื่องนี้มันมันมันเป็นเรื่องที่ ผมว่ารายละเอียดต่างๆอ่ะ ต้องไปเช็คกันอีกทีว่าแบบสรุปคือมัน มันเริ่มจากตรงไหนแล้วก็มันมีการผ่านกระบวนการอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากแต่ว่าไม่ว่าจะยังไงถ้าเป็นการทารุณกรรมสัตว์ทารุณกรรมสัตว์พูดยากจังทารุณกรรมสัตว์หรือว่าเข้าข่ายที่ ทำให้เขา ได้รับความเดือดร้อนหรือว่าเสี่ยงต่อชีวิตหรือว่าสุขภาพของเขาอ่ะผมไม่เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เป็นพี่เจษเองได้ดูในฉากฉาก
เออจากจาก
ไม่กล้าดูครับ
อ๋อไม่กล้าดู
ไม่กล้าดู
แสดงว่ามันก็แบบกระทบกับจิตใจเราเหมือนกัน
ใจเราด้วย
คือสำหรับผมอะผมผมผม ผมผมไม่รู้เรื่องขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ด้วยภาพอะผมไม่กล้าดูอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นคนเลี้ยงแมวไง
อ๋อ
ใช่แล้วผมก็เชื่อว่าเออก็ แต่หลายคนที่อาจจะไม่ได้ดูเรื่อง
อืม
อาจจะมาดูภาพแล้วก็รู้สึกว่ามันมันมัน มันมันมันรุนแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมก็เข้าใจได้นะเพราะว่าส่วนตัวผมก็ไม่ได้ไม่ได้กล้าดูขนาดนั้นครับ
หลายๆคนก็ไม่อยากให้เอาสัตว์จริงๆมาอยู่ใน
มามาเล่นมาในฉากแสดง
ในการแสดงแล้วสำหรับเรา
อ๋อ เออผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันต้องตกลงกันแล้วก็ เอ่อหาตรงกลางร่วมกันดีกว่าเพราะว่า จริงๆแล้วกระบวนการทำงานของเราอ่ะมันก็ไม่ได้ สามารถทำได้ทุกอย่างเหมือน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 ต่างประเทศอะครับ แต่ว่า มันก็มีเรื่องของความ เหมาะสมตรงกลางว่าเราเอาเขามาแล้วเราจะใช้เขายังไงอย่างผมก็เคยเล่นเรื่องที่มีสุนัขอยู่ในเรื่อง ถ้าเอาเขามาแล้วดูแลเขาดีไม่เดือดร้อนไม่ลำบากไม่ ไม่ทำให้เขาบาดเจ็บหรือว่าเสี่ยงต่อชีวิตหรือว่าสุขภาพเขาอ่ะ ผมว่ามันก็ดีมันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีแต่ว่าถ้าเอามาแล้วมัน มันทำให้เขาเจ็บแม้แต่นิดเดียวอ่ะผมก็ไม่เห็นด้วย
อย่าง ผู้ใหญ่กรมปศุสัตว์ก็แนะนำว่าให้ใช้เทคโนโลยีแทนการนำสัตว์เข้ามาใช้จริงๆดีกว่าคิดว่าเราในฐานะที่คนทำงานแล้วมันมีผลกระทบหรือว่ามันเป็นอัตเสียอรรถรสการแสดงหรือว่ามันแน่นอน
สำหรับผมมาเรื่องอรรถรสไม่สำคัญเท่าเรื่องสุขภาพแล้วก็ชีวิตของสัตว์ครับแต่ว่าเรื่องเทคโนโลยีอ่ะก็ต้องมาคุยกันอีกทีว่าเราทำได้แค่ไหน เพราะว่า ผมเป็นคนเบื้องหน้าผมก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังเขาสามารถทำให้มันเหมือนได้ขนาดไหนแล้วมันจะทำให้ มัน อย่างที่บอกเสียอรรถรสหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม คำนึงถึงชีวิตของ น้องแมวน้องหมาหรือว่าสัตว์ที่จะเอามาเข้าฉากเป็นอันดับหนึ่งดีกว่า
ล่าสุดพี่ป้อนก็ออกมาเปิดนโยบายใหม่แล้วก็คือพอแล้วว่า ไม่ให้เอาสัตว์จริงมาทำคอน
ไม่เอาสัตว์เข้ามา
อันนี้ใคร
เทนต์ในช่องเลย
ใคร
ที่
พี่ป้อน
พี่ก้อนใช่
อ๋อเหรอครับ
จะไม่ได้ใส่สัตว์จริงมาไม่ได้มาอะไรแล้ว
ใช้สัตว์
อ๋อก็ก็ผมว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่า อืมมันก็ไม่ใช่แค่ว่าเราเอาเขามาทำอะไรหรอก อย่างอย่างอย่างเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันมันชัดเจนแต่ว่าบางที บางทีแค่การเอาเขามามันก็ มันก็อาจทำให้เขาร้อนให้เขาเหนื่อยให้เขาอะไรแล้วอะไรเงี้ยครับคือเขาไม่ได้เขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าเขามาทำอะไรอ่ะเขาไม่ได้เคยชินกับการที่อยู่กับ อยู่ตรงนี้ร้อนๆตั้งแต่เช้าถึงกลางคืนอะไรเงี้ยครับคือผมว่าเขาก็เหนื่อยโดยที่ มันก็มันก็น่าเห็นใจเขานะการที่การที่พี่ป้อนพูดแบบนั้นก็ผมเห็นด้วยมากๆเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวอินเสิร์ตถ่ายรูปหน่อยนะ
ครับ